คุณรู้ไหมครับว่าทุกคนล้วนเคยถูกจูงใจ โดยที่ตัวเองไม่รู้ตัว ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจซื้อของบางอย่าง หรือยอมทำบางสิ่งที่เราไม่เคยคิดมาก่อน เบื้องหลังทั้งหมดนี้คือจิตวิทยาสายดาร์ค ศาสตร์ที่หลายคนยังไม่เคยรู้ แต่ทรงพลังพอที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมและความคิดของใครก็ได้ อยากรู้ไหมครับว่าคุณเองก็สามารถใช้มันได้อย่างแนบเนียน แต่ยังคงควบคุมทิศทางได้ ถ้าใช่อย่าพลาดคลิปนี้เด็ดขาดครับ ปลดล็อกพลังแห่งจิตวิทยาสายดาร์ค เรียนรู้เทคนิคชั้นเชิงที่ซ่อนอยู่ในจิตใจมนุษย์ เพื่อจูงใจและสร้างอิทธิพลให้คนคล้อยตามคุณอย่างแนบเนียน พร้อมใช้ได้จริงในทุกสถานการณ์แต่จงจำไว้ พลังนี้มาพร้อมความรับผิดชอบสูงสุด จิตวิทยาสายดาร์คเป็นศาสตร์ที่เกี่ยวกับการใช้ความเข้าใจจิตใจของมนุษย์ เพื่อชักจูงหรือควบคุมพฤติกรรมของผู้อื่น โดยมีเป้าหมายเพื่อให้คนทำตามหรือคล้อยตามในสิ่งที่ต้องการ แน่นอนว่าเทคนิคเหล่านี้อาจถูกมองว่าเป็นการใช้ความรู้ในทางที่ไม่เหมาะสมหากใช้ โดยไม่มีจริยธรรมอย่างไรก็ตาม เราสามารถเรียนรู้เพื่อป้องกันตัวเองจากการตกเป็นเหยื่อหรือใช้เพื่อสร้างผลลัพธ์เชิงบวก ได้หากนำไปปรับใช้อย่างเหมาะสม หนึ่ง การสร้างความไว้วางใจ มนุษย์มักจะเชื่อถือคนที่รู้สึกเหมือนกัน หรือเข้าใจ ตัวเอง เทคนิค ใช้การสะท้อน Mirroring เศร้าทำตามพฤติกรรมหรือการพูดของอีกฝ่ายเช่น หากเขาใช้คำว่า เข้าใจไหม บ่อยคุณก็ใช้คำนี้ในประโยคของคุณด้วย แสดงความสนใจอย่างจริงจัง ถามคำถามที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับสิ่งที่เขาสนใจ ผลลัพธ์ คนจะรู้สึกว่าคุณเข้าใจเขา และพร้อมเปิดใจยอมรับ สอง การใช้คำพูดเพื่อครอบงำความคิด คำพูดที่ทรงพลังสามารถเปลี่ยนมุมมองของคนได้โดยไม่รู้ตัว เทคนิค ใช้คำถามเชิงแนะนำ leading questions เช่น คุณไม่คิดว่าทางเลือกนี้จะเหมาะสมที่สุดเหรอ ใช้คำพูดที่ทำให้รู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง เช่น ทุกคนที่ประสบความสำเร็จมักเลือกวิธีนี้คุณเองก็ทำได้เหมือนกัน ผลลัพธ์ เป้าหมายรู้สึกว่าการตัดสินใจที่คุณเสนอเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขา สาม การสร้างความรู้สึกกลัว ความกลัวเป็นอารมณ์ที่ทรงพลังในการจูงใจ เทคนิค เน้นผลเสียที่อาจเกิดขึ้น เช่น ถ้าคุณไม่ลงมือทำตอนนี้โอกาสนี้อาจไม่มีอีกแล้ว สร้างความรู้สึกว่าขาดบางสิ่ง เช่น ถ้าคุณไม่ซื้อสินค้านี้คุณอาจเสียโอกาสที่จะพัฒนาตัวเอง ผลลัพธ์ คนมักตัดสินใจเพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งที่เขากลัว สี่ การใช้ความขอบคุณและความรู้สึกเป็นหนี้บุญคุณ มนุษย์มักรู้สึกว่าต้องตอบแทนเมื่อได้รับบางสิ่งจากผู้อื่น เทคนิค ให้สิ่งเล็กๆน้อยๆก่อนขอความช่วยเหลือ เช่นให้คำแนะนำฟรีก่อนที่จะขอให้คนสนับสนุนสิ่งที่คุณต้องการ สร้างความรู้สึกว่าคุณได้ช่วยเหลือเขามาก่อน เช่น ครั้งก่อนผมก็ช่วยคุณจัดการงานนั้นนะ ผลลัพธ์ เป้าหมายรู้สึกอยากตอบแทนและยอมทำตาม ห้า การเล่นกับอารมณ์ อารมณ์เป็นตัวกระตุ้นที่มีอิทธิพลมากกว่าการใช้เหตุผล เทคนิค ใช้คำพูดที่กระตุ้นความเห็นใจ เช่นผมพยายามสุดความสามารถเพื่อช่วยคุณเรื่องนี้มีความสำคัญกับผมจริงๆ สร้างสถานการณ์ที่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกผูกพัน เช่นพูดถึงความสำเร็จร่วมกันในอดีต ผลลัพธ์ คนมักจะยอมทำตามเมื่อรู้สึกว่าอารมณ์เชื่อมโยงกับสถานการณ์นั้น หก การใช้สังคมเป็นเครื่องมือ มนุษย์มักทำตามสิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำ เทคนิค ยกตัวอย่างความสำเร็จของผู้อื่น เช่น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ทำแบบนี้ประสบความสำเร็จ แสดงภาพหรือคำยืนยันจากบุคคลอื่น เช่นคำรีวิวจากลูกค้าที่พึงพอใจ ผลลัพธ์ คนรู้สึกมั่นใจและพร้อมทำตาม เจ็ด การให้เลือกเพื่อควบคุม แม้จะดูเหมือนเปิดโอกาสให้เลือกแต่คุณยังคงควบคุมผลลัพธ์ได้ เทคนิค เสนอทางเลือกที่ทั้งสองนำไปสู่ผลลัพธ์ที่คุณต้องการ เช่น คุณอยากเริ่มงานนี้วันนี้หรือพรุ่งนี้ ใช้คำพูดที่ทำให้ทุกตัวเลือกดูน่าสนใจ เช่น ทางเลือก A คุณจะได้กำไรเร็วส่วนทางเลือก B คุณจะได้ผลลัพธ์ระยะยาว ผลลัพธ์ เป้าหมายรู้สึกว่าตนเองเป็นผู้เลือกแต่คุณยังคงควบคุมสถานการณ์ได้ แปด การใช้เวลาเป็นตัวกดดัน มนุษย์มักกลัวการพลาดโอกาส เทคนิค ใช้คำพูดที่สร้างความเร่งด่วน เช่น โปรโมชั่นนี้จะหมดภายในวันนี้เท่านั้น เน้นว่ามีตัวเลือกจำกัด เช่น เหลือเพียงห้าชิ้นสุดท้าย ผลลัพธ์ คนมักตัดสินใจเร็วขึ้นเพราะกลัวพลาด ข้อควรระวัง การใช้จิตวิทยาสายดาร์กมีผลกระทบทั้งเชิงบวกและลบ หากคุณเลือกใช้ควรมั่นใจว่าคุณไม่ได้ละเมิดจริยธรรม และควรเคารพสิทธิและความรู้สึกของผู้อื่นเสมอครับ นี่คือเพียงแค่ส่วนหนึ่งของจิตวิทยาสายดาร์กที่ซ่อนอยู่ในชีวิตประจำวันของเราคุณเองก็สามารถนำเทคนิคเหล่านี้ไปปรับใช้เพื่อสร้างอิทธิพลและจูงใจคนรอบข้างได้ แต่ความสำคัญที่สุดคือ ใช้ให้เป็นและใช้ให้ถูก เพื่อสร้างผลลัพธ์ที่ดีถ้าคุณอยากเรียนรู้เทคนิคแบบนี้เพิ่มเติมอย่าลืมกดติดตาม และรอชมเนื้อหาสุดเข้มข้นในคลิปต่อไปนะครับ